Power Amp โปรยูโรเทค นะครับ โปร 2500 ตัวนี้ผมใช้ขับมอนิเตอร์นะครับ 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้วได้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ละ 2 ดอกนะครับ เล่นที่ 4 โอห์มนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ผมใช้มาปีกว่าแล้วไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถือว่าใช้ดีเสียงก็ดีนะครับ ครับ เสียงกลางแหลมนะครับ ใช้ในละ 2 ตู้นะครับ 15 หรือ 12 ได้นะครับ ตัวนี้วัตต์อยู่ที่ 250 วัตต์คูณ 2 นะครับ ที่ 8 โอห์มสเตอริโอนะครับ400 คูณ 2 ที่ 4 โอห์มนะครับ ใช้ในละ 2 ตู้นะครับ แล้วก็ 500 วัตต์ bridge นะครับ bridge จะได้ 500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น power ที่ราคาไม่แพงนะครับ ผมซื้อมาในราคา 4,000 นิดๆนะครับ อันนี้นะครับก็ แล้วแต่ร้านนะครับ อาจจะ ถูกหรือแพงก็แล้วแต่ตัวแทนจำหน่ายนะครับ อันนี้ผมซื้อที่ ศรีสะเกษนะครับ จะไม่ผิดน่าจะอยู่ 4,000 4,200 หรือ 4,300 เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ถือว่าใช้ดีนะครับ ผมใช้มาปีกว่าแล้วนะครับ ก็เปิดได้ยาวๆนะครับ เปิด ตามงานนะครับ ก็เปิดทั้งวันก็ไม่มีปัญหานะครับ ความร้อนก็ปกตินะครับ สำหรับท่านใดที่จะหาใช้นะครับ ก็ เป็น power รากหญ้านะครับ power amp ระดับรากหญ้านะครับ เอาไว้ ขับเบสได้นะครับ 15 นิ้วนะครับ channel ละ2ตู้นะครับ ได้นะครับ ถึงจะไม่อิ่มมากนะครับ แต่ว่าขับได้นะครับ โอเคเลยนะครับ หรือจะใช้เป็นขับเบส15 นิ้ว channel หนึ่ง2ตู้ แล้วก็กลางแหลม channel หนึ่ง2ตู้ อย่างนี้ก็โอเคนะครับ สำหรับท่านใดที่หา power ราคาไม่แรงนะครับเอาไปใช้งานนะครับ แนะนำรุ่นนี้นะครับ โปรยูโรเทคนะครับ โปร 2500 นะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ จับต้องได้นะครับระดับรากหญ้านะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ใช้ดีนะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมใช้งานเองกับมือนะครับ ใช้เองจะมาบอกต่อนะครับ ใช้ดีนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมีตัวไหนมาแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ